เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยไหมครับถ้ายังไงแจ้งด้วยนะครับ กัปตันนครพนมโมกลูกนี้ไม่ดีโอ้ย โกลโกลโกลประตูที่2ของนัดนี้ครับจากการทำประตูของหมายเลข9ปฏิญญากร บุราณรมย์ เป็นเกิดจากความผิดพลาดของกองหลังนะครับ สกัดไม่ดีลูกหลุดมาเข้าเท้าของหมายเลข9ปฏิญญากร บุราณรมย์ของร้อยเอ็ดครับก็ แปลง่ายๆครับลูกนี้ ขึ้นนำครับเป็น2-0ครับร้อยเอ็ดแล้วก็มีผู้เล่น นครพนม บาดเจ็บ